หอมเนี่ยต้นหอมเนี่ยกิโลละร้อยยี่สิบเลยนะเขาบอกประมาณนั้นอ่ะเคยได้ราคาประมาณนั้นเลยน้ำบัตรมาเทียบกับเขาเขาค่ะกิโลละห้าบาทกิโลละห้าบาทกิโลละห้าบาทเบิ่งดูเขานี่สวัสดีนะทุกคนค่ะอุ้ยนะฮะพี่น้องเฮาสิบ่เปลี่ยนมาปลูกอันหอมขายซะบ่พี่น้องค่ะมื้อนี้มามี Oscar ก็จะมาอัปเดตราคาข้าวให้ทุกคนฟังคือเก่าเนาะค่ะอู้อันนี้เขามามีเกี่ยวไปนะคะนะใส่รถเกี่ยวเอามาสี่ไร่ที่จริงห้าไร่เพิ่นรุดให้เพิ่นคิดสี่ไร่นะคะเออค่าเกี่ยว สองพันสี่ร้อย ค่ะโอนเมื่อวานเนี่ยเออ <laughs> นะคะมื้อนี้มามี Oscar ก็จะมาอัปเดตราคาข้าวให้พี่น้องฟังคือเก่าเนาะค่ะประจำวันที่แปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะทุกคนค่ะนะสำหรับข้าวเจ้าเนาะตันละ แปดพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะคะเนาะหรือว่ากิโลละแปดบาทสิบหกสตางค์นะคะพี่น้องค่ะเนาะเอ่อต่อมาถ้าเป็นอันนี้คือข้าวเจ้าข้าวเจ้าสดนะคะสดเนาะที่นี่ถ้าเป็นข้าวเหนียวค่ะข้าวเหนียวกขหกเนาะตันละ หกพัน บาทถ้วนเลยพี่น้องค่ะตันละ หกพัน บาทถ้วนหรือว่ากิโลละหกบาทนะคะกิโลละหกบาทสำหรับกขหกเนาะจ้ะอ่าแต่ที่นี่ถ้าเป็นข้าวข้าวเหนียวเมล็ดยาวค่ะก็จะอีกราคาหนึ่งเนาะราคาก็คือยังยังคงที่เหมือนเดิมเนาะกิโลละห้าบาทอืมกิโลละห้าบาทยี่สิบห้าสตางค์หรือว่าคิดเป็นตันก็คือตันละ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองนะคะอืมนะคะพี่น้องมาเบิ่งราคาหอมแบบนี้ <laughs> ราคาหอมเนี่ยห้าบาทเบิ้งนี่ค่ะทุกคนค่ะนี่ราคากระเทียมห้าบาทเป็นไงพี่น้องเขาสิบ่มาปลูกหอมปลูกกระเทียมขายจะบ่เนาะ <laughs> นะคะจริงนะหอมเนี่ยมามี่เคยเคยถามถามคนที่เขาเคยปลูกเนี่ยเขาขายกิโลถ้าอย่างต่ำๆนี่คือกิโลละสี่สิบกิโลละห้าสิบบาทเลยนะเนี่ยขายส่งพ่อค้าคนกลางมารับถึงหน้าสวนนะเออขายกิโลละสี่สิบห้าสิบบาทอย่างต่ำๆถ้าราคามันขึ้นสูงเป็นช่วงที่พีคอะหอมเนี่ยต้นหอมเนี่ยกิโลละร้อยยี่สิบเลยนะเขาบอกประมาณนั้นอ่ะเคยได้ราคาประมาณนั้นเลยน้ำบัตรมาเทียบกับเขาเขาค่ะกิโลละห้าบาทเออนะคะแต่เขาก็นะให้คำแนะนำมาว่าถ้าปลูกจริงต้องหาตลาดนะอืมนะแม่ค้าหลายคนเนี่ยเขาก็นะต้องการที่จะแบบว่าความความเสมอต้นเสมอปลายเนาะถ้าถ้าเราปลูกจรอย่างเงี้ยนะปลูกปลูกปลูกแบบไม่ ไม่ไม่จริงจังอ่ะคือมาแล้วหายอย่างเงี้ยเราตีตลาดไม่ได้เพราะว่านะเขาต้องการแบบว่า ออเดอร์เขามีทุกวันแบบเนี้ยเนาะเราเราต้องแบบตีตลาดให้ได้ ประมาณเนี้ยทำจริงจังอ่ะนะคะทุกคนค่ะ อืมนะอันนี้อันนี้คือสำหรับต้นหอมในเรื่องของภูมิศาสตร์เขาก็บอกปลูกได้ทุกพื้นที่อ่ะขึ้นอยู่กับการดูแล การดูแลนะคะการดูแลของ ของ การปรับหน้าดินการอะไรการบำรุงดูแลอ่ะส่วนใหญ่ก็ปลูกปลูกได้ทุกพื้นที่นะคะเนาะมันอยู่กับการดูแลการปรับปรุงหน้าดินนะเออเขาสิบ่หันมาปลูกหอมสำหรับพี่น้องค่ะเนาะชาวเกษตรกรเรา ชาวนาเฮาเนาะค่ะอ่ะมื้อนี้มามี Oscar กะ มาอัปเดตราคาข้าวให้ฟังเนาะ แล้วก็เหมือนชี้ช่องทางด้วยเนาะว่าเออ พี่น้องเกษตรกรเราลอง ลองปลูกหอมเป็นอาชีพเสริมดีไหม แต่คือว่านะเขาก็ต้องหาตลาดให้ได้เขาต้องเฮ็ดจริงจังให้ได้หลาย นะคะเนาะอ่ะสำหรับเช้าวันนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะมามี Oscar ก็มาอัปเดตราคาข้าวให้ฟังเนาะ นะข้าว ข้าวเจ้าก็โอเคนะคะขยับขึ้นมาเป็นตันละ แปดพัน เนาะ แปดพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทอ่ะยังไงถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจกดติดตามเนาะเป็นกำลังใจให้มามี Oscar เนี่ยเด้อค่ะบ๊ายบายขอบคุณมากเลยค่ะ